คุมเบนซ์ท่าทรายส่งศาลฝากขังผลัดแรกและค้านประกัน พร้อมเร่งขยายผลติดตามจับกุมเครือข่าย ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษหรือนปภ.พร้อมอาวุธครบมือกว่า ยี่สิบ นาย ควบคุมตัวนายอดิศักดิ์ศรีสะอาดหรือเบนซ์ท่าทรายผู้ต้องหาตามหมายจับคดียาเสพติด ออกจากห้องขังสภ.เมืองสุพรรณบุรีเดินทางไปยังศาลจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อฝากขังเป็นผลัดแรกพร้อมคัดค้านการประกันตัว จากการสอบปากคำเบื้องต้นเบนซ์ท่าทรายรับสารภาพว่าที่ผ่านมาได้สั่งยาบ้าจากเพื่อนในประเทศเพื่อนบ้าน เข้ามาส่งให้ลูกค้าตามออเดอร์ จากนั้นจะโทรศัพท์ให้ลูกค้ามารับยาบ้าตามจุดต่างๆ โดยไม่เก็บยาบ้าเอาไว้กับตัว และเคยสั่งยาบ้าเข้ามามากที่สุด หนึ่งร้อย มัดหรือ สองแสน เม็ด นอกจากนั้นยังมีเครือข่ายยาบ้ารายใหญ่กระจายอยู่ทั่วประเทศกว่า สามสิบ ราย ทั้งนี้เจ้าหน้าที่กำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะได้เชื่อมโยงไปถึงเครือข่ายของเบนซ์ท่าทราย เพื่อขยายผลติดตามจับกุมมาดำเนินคดี พร้อมใช้มาตรการยึดทรัพย์ตามกฎหมายด้วย